Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. I love. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, birthday, you birthday. Happy birthday. Happy, birthday. happy, birthday. happy. เจ้าของวันเกิดกินเละหมดแล้วเออแฮปปี้เบิร์เดย์นะคะหนูสืขอาาพแข็งแรงนะคะนี่วันนี้มีพี่ทีฟอยู่ด้วยมีพี่เอ็กซ่าแล้วก็มีแม่เท่านี่แม่เท่าสวยไหมอ่าแล้วก็แม่เย่เย่เละเทะเละเทอะหมดเลยวันนี้หนู วันนี้วันที่ยี่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์พศสองห้าหกสามหนูอายุหนึ่งขวบเต็มพอดีนะคะเย้เ yeah, ท mm. หมดเยื mm. <c oughs> และก็บ่นที่สุดคือพี่เอ็กซ่านะคะพี่เอ็กซ่าคืออ่าแม่งานนะคะคือช่วยช่วยทุกอย่างเลยนะคะช่วยกระทั่งอ่าไปรับเค้กมาแล้วก็มาจุดเทียนนะคะรู้สึกว่าพี่เอ็กซ่าจะสนุกกว่าน้องเอย่านะคะ สนุกไหมลูกเอาไวพรไวพรน้องหน่อยอ่ะไวพรน้องหน่อยครับเอาเร็วไหนล่ะสนุกมากน้องบอกพอแล้วพอแล้วน้องจะมาอน้องจะมาม้ววจังเยยเนี่ยเยะเทไปหมดเยยเนี่ยอไอเอาไม่เท่าอวยพรหลานหน่อยอวยพือะเออเจ๋งเลย สุขสันต์วันเกิดุูภาพแข็งแลงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ดื้อไม่โนไม่ดืโนใยันเรียนยันเรียนเอาพี่ทิพด้วยพี่ทิพเรียนเก่งๆด้วยค่ะเรียนเก่งๆนุ่นไปกินกองเทียนแล้วลงตรงนาวเออเอา Happy Birthday to you you up. เป่าวเจ็บไอ้น้องไอ้ย่าไอ้สาวน้องยังงงอยู่เลยพี่อย่าเป่าหมดเลย Happy birthday!